สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกัน ภายใต้หัวข้อ เติบโตด้วยการอธิษฐาน ตอนที่2นะครับ เราได้คุยกันไปแล้ว จาก พระธรรมของพระเจ้าในโคโลสี บทที่1ข้อ9จนถึงข้อที่14และเราได้เห็นชัดเจนพอสมควรว่าการอธิษฐานเนี่ย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำเราไปสู่การเจริญเติบโต อีกด้านหนึ่งของชีวิตฝ่ายวิญญาณได้อย่างไงในประการที่1นะครับวันนี้เรามาดูประการที่2ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโคโลสีเรายังอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อ9ถึงข้อที่14นะครับ ครั้งที่แล้ว เราพูดถึงข้อ9ที่พูดถึงว่าขอให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าประทานให้เรามีความรู้ ถึงน้ำพระทัยของพระองค์อย่างเพียบพร้อมหรืออย่างเต็มเปี่ยม หรือพระประสงค์ของพระองค์ดังกล่าวนี้งั้นประการที่สองถ้าเราจะเติบโตเราจะเติบโตด้วยการอธิษฐาน ขอพระเจ้าที่จะช่วยให้เราทำตามน้ำพระทัยหรือทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามที่เรารู้ เนื้อความปรากฏอยู่ในเนี่ยแหละครับ ข้อที่10โคโลสีบทที่1ข้อที่10บอกว่างี้เพื่อ พวกท่านจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ทุกประการ นี่ยังไง ถ้าเราจะดำเนินชีวิต อย่างสมควร และดำเนินชีวิตให้เป็นที่ชอบพระทัย เราก็ต้องดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ แต่นี้ เราทำได้ เพราะว่าในข้อแรก ในข้อที่9เราได้รับความรู้ จากพระเจ้าผ่านทางการเรียนของเราและพระองค์ก็จะสำแดงให้เราเข้าใจ ฝ่ายวิญญาณจากบรรดาสรรพปัญญาทั้งหลายนั้นสิ่งสำคัญก็คือการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมตอนนี้ ชี้ให้เราเห็นว่าการที่เราจะรู้และเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นยังไม่พอ ในข้อ9พูดถึงการที่เราจะรู้ และเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม แต่ข้อแค่นั้นยังไม่พอต้องมีข้อ10เข้ามาด้วยคือเมื่อเรารู้และเข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วอย่างเพียบพร้อมแล้วเราต้องทำตามครับ เพราะน้ำพระทัยพระเจ้ามีไว้ให้เราทำตามไม่ใช่มีไว้ให้เราเรียนรู้และเข้าใจเท่านั้นการเรียนรู้และความเข้าใจนั้นจะช่วยให้เราทำตามอย่างถูกต้อง นะดังนั้นขอให้เราเข้าใจว่าเจตนาของพระเจ้าที่ขอให้เราอธิษฐานที่เราจะได้รู้และเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อเราจะได้ทำตามนั้นเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะได้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับว่าพระคัมภีร์ตรงนี้อาจารย์เปาโลเนี่ยอธิษฐานเพื่อเรา จะได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า แปลว่าอะไร แปลว่าการที่เราจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะว่าการที่เรา ได้เรียนรู้แล้ว ความรู้นั้นสำหรับบางคนอาจจะช่วยให้เขาดำเนินตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้เนื่องจากก่อนที่เขาจะรู้เขามีใจอยากจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเขาก็เลยมาเรียนพอเขาเรียนรู้แล้วเขาเลยทำตามเพราะแรงขับเคลื่อนที่จะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเรียนรู้ แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่มีใจที่อยากจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแต่ก็อยากจะรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้ามีอะไรก่อน ขอรู้ก่อนพระองค์จะให้ผมทำอะไรพระองค์มีอะไรก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจทีหลังว่าผมจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าไหมคนประเภทนี้นะมีเยอะ และส่วนใหญ่นะครับพอเรียนรู้แล้วนะครับขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะครับว่าท่านจะเลือก ที่จะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าดังนั้นชีวิตคริสเตียนของเราไม่โตเพราะอะไร ลองสำรวจดูตัวท่านเองสิครับท่านเลือกทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าบางอย่างแล้วท่านก็ภูมิใจว่าท่านได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าไม่มีทางโตครับและท่านภูมิใจผิดเรื่อง ดูพระคัมภีร์สิครับในข้อ9อธิษฐานขอให้ท่านขอให้เรามีความรู้ น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเพียบพร้อมหรืออย่างเต็มเปี่ยมเพื่อเราจะทำตามทุกข้อครับ ไม่ใช่เพื่อจะเลือก เพราะในข้อ10คำอธิษฐานจึงไม่จบแค่ข้อ9อธิษฐานต่อมาอีกให้เราดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเรื่องเป็นที่พอพระทัยหรือชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการเห็นไหมพระคัมภีร์ใช้ทุกประการ ดังนั้นเราต้องตอบสนองและทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าทุกประการ ขอให้เราเรียนรู้เลยว่าคำสอนเรื่องการอธิษฐานของพระเยซูนั้นพระองค์เน้นเรื่องนี้นะครับในคำสอนเรื่องการอธิษฐานของพระเยซูจำได้ไหมครับในมัทธิวบทที่6พระเยซูได้สอนสาวกให้อธิษฐานเรามาดูด้วยกัน ว่าพระองค์ สอนสาวกอธิษฐานและในคำสอนเกี่ยวกับคำอธิษฐานนั้นมีอะไรบ้างพวกเราหลายคนเชื่อว่าท่องได้นะครับมัทธิวบทที่6เรื่องการอธิษฐานคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์นะฮะ ในข้อที่9พระเยซูสอนอย่างนี้เลยนะว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าเห็นไหมฮะพระองค์สอนให้เราอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ และข้อความต่อมาขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ชัดเจนนะครับว่า ให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เพราะในสวรรค์น้ำพระทัยของพระองค์เป็นอย่างไรในสวรรค์ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ได้สำเร็จในแผ่นดินโลกดังนั้นวันนี้ น้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จในแผ่นดินโลกได้ยังไงถ้าเราทั้งหลายที่เรียนรู้น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วไม่ทำตาม หรือ สำหรับคนที่อยากทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ไม่สามารถสำเร็จในแผ่นดินโลกผ่านชีวิตของท่านเช่นกันถ้าท่านอยากจะทำตามแต่ไม่ยอมเรียนรู้ และน้ำพระทัยของพระองค์ใน สวรรค์สำเร็จในสวรรค์อย่างไรจะสำเร็จในแผ่นดินโลกได้ยังไงถ้าท่านเรียนรู้แล้วเลือกที่จะทำตามบางอย่างเพราะน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในสวรรค์ทุกประการ และจะสำเร็จในแผ่นดินโลกเหมือนที่สำเร็จในสวรรค์ได้ยังไงถ้าเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้าที่เรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพียงบางประการ เห็นไหมว่าพระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญกับน้ำพระทัยของพระเจ้าสูงสูงมากๆและถ้าเราศึกษา การดำเนินชีวิตของพระเยซูเราจะพบว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของพระเยซูดำเนินไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกเรื่อง ถ้าเรามีพระคัมภีร์นะครับเราจำได้ไหมครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์มีเรื่องหนึ่งที่พระองค์รู้สึกลำบากใจ ในการที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยและพระองค์ก็เลยไปอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาขอพระบิดาเมตตานะครับให้เห็นว่าน้ำพระทัยชัดๆของพระองค์คืออะไรและในคำอธิษฐานของพระเยซูในเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ผมขออ้างจาก ลูกาบทที่22ข้อที่42นะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่22ข้อที่42พระเยซูคริสต์อธิษฐานกับพระบิดาดังนี้ครับ22ข้อที่42 ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ แปลความว่าถ้าเราอ่านเนื้อความนี้เราจะพบว่าพระเยซูคริสต์เอง ขอนะครับอธิษฐานขอ ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ พระองค์ขอให้พระองค์เลื่อนถ้วยนี้ เอาละเราต้องไปเรียนเอารายละเอียดทีหลังนะครับว่าถ้วยนี้มันหมายถึงอะไรรวมอยู่ในนั้นเลื่อนไปข้าพระองค์ขอแต่ อย่าให้เป็นไปตามขอเพราะข้าพระองค์ขอตามใจข้าพระองค์และถ้าสิ่งที่ข้าพระองค์ขอไม่เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ก็ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิดอย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เห็นว่าในที่สุดถ้วยนี้นะครับในเนื้อหานะครับของ เหตุการณ์ตอนนี้คือไม่ได้เลื่อนไปครับ ไม่ได้เลื่อนไปแล้วพระเยซูก็ดำเนินตามนั้น ดังนั้นขอเราเห็นเลยว่าแม้แต่คำสอนการอธิษฐานของพระเยซูและชีวิตการอธิษฐานของพระองค์เอง ก็อธิษฐานดำเนินไปตามน้ำพระทัยของ พระเจ้า ดังนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า น้ำพระทัยของพระเจ้า ต้องเรียนรู้ และต้องรู้ให้ครบ เมื่อเรารู้ครบแล้วไม่ใช่เลือกที่จะทำ เราต้องทำตามทุกเรื่อง นะครับทุกประการไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อยกเว้นไม่ต้องหาเหตุผลมาอ้างนะครับความรับผิดชอบของเราทุกประการและนี่คือช่องทางและดูเหมือนเกี่ยวกับมุมนี้นะครับเป็นช่องทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเราเติบโต พี่น้องที่รักครับ อย่าโกหกตัวเองจริงใจกับตัวเองหน่อย ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเราโตแค่ไหน รู้ไหมที่เราไม่โตเพราะอะไรนี่เป็นสองประเด็น ที่ผมเสนอวันนี้เพราะเราไม่เคยอธิษฐานขอที่จะเรียนรู้ ที่จะรู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทุกเรื่อง อย่างจริงจัง สมองคิดถึงเรื่องนี้แค่ไหน เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราสอบได้อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยทำธุรกิจดีให้มีงานทำอย่าอะไรก็ตามเวลานี้โควิดระบาดแล้วก็งานตกงานอย่างเยอะขอพระองค์ทรงโปรดอย่าให้เขาคัดเราออกถ้าเขาคัดเราออกพระองค์จะช่วยให้เรามีงานใหม่ เราอธิษฐานขอเต็มไปหมดแล้วเคยขอไหมพระองค์จะขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ขอให้ผมเรียนรู้น้ำพระทัยของพระองค์แล้วไม่ใช่เรื่องเดียวนะขอทุกเรื่องครับทุกเรื่องที่เป็นน้ำพระทัยขอเดี๋ยวนี้เลยขอทั้งหมดเลย เคยคิดอย่างนี้ไหมครับ ไม่ ถึงเรียนรู้แล้วได้ยินแล้วรู้ว่าพระคัมภีร์บอกให้เราทำอย่างนี้แล้วหน้าที่นี้ความรู้สึกแรงๆตรงนี้เกิดไหมไม่เกิด แล้วปีไหนนะคุณจะโต เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา เริ่มต้นที่จะเติบโตด้วยการอธิษฐานเราก็พบแล้วว่าตัวเองไม่ร่วมมือ กับความจริงของพระธรรมเรื่องนี้มันขอกลับใจใหม่ครับ กลับใจใหม่ และเริ่มคุกเข่าลงจริงๆสำรวจดูตัวเองอะไรทำให้จิตใจเราแข็งกระด้างเกี่ยวกับเรื่องน้ำพระทัยของพระองค์ถึงขนาดนี้ อย่าคาดหวังว่าจะโตครับเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเรารู้ว่าพระเยซูสรุปคำอธิษฐานของพระองค์ในครั้งนั้นโดยการ ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา เพราะฉะนั้น สรุปนะครับผมจะไม่ต่อความยาวกับเรื่องนี้แล้ว ถ้าอยากจะเติบโตสิ่งนี้ต้องคู่กันไปเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราทุกเรื่อง และทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราที่เรารู้ทุกเรื่องไม่ต้องเลือกนะครับเพื่อเราจะได้ขอพระเจ้าช่วยเรา ให้เราเติบโต ผมอยากจะ ชี้ให้เห็นจากบทเรียนตรงนี้นะครับผมได้แนวคิดอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายถ้าเราปรารถนาที่จะเติบโตจริงๆต้องเปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่นะครับ การที่เราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพร ในสิ่งที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราเติบโต พระองค์จะกับผมจะไปทำธุรกิจอันนี้ผมจะไปสอบแล้วผมจะไปมันก็ดีนะครับแต่มันไม่ได้ทำให้เราเติบโตอาจจะทำให้กิจที่เราไปทำนั้นได้รับการอวยพรจากพระเจ้าใช่ แต่ถ้าอยากเติบโต เปลี่ยนจากการอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรในสิ่งที่เราทำมาเป็นอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพร หรือสิ่งที่พระเจ้าชอบพระทัย ไม่ดีกว่าเหรอ ลองไปคิดดู นะครับนั่นคือประการที่สองของการเติบโตด้วยการอธิษฐาน มีอีกประการหนึ่งที่ผมขออนุญาตแทรกเข้ามาในเวลาที่มีอยู่ในที่เหลืออยู่เวลานี้นะครับนอกจากเราจะอธิษฐานขอที่จะให้พระเจ้าช่วยเราที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพระประสงค์ของพระองค์แล้วก็ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกประการที่เต็มเปี่ยมอยู่ในชีวิตของเราแล้วประการที่3นะครับปรากฏอยู่ในข้อที่10ให้เราเติบโตด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยชีวิตของเราเกิดผลดีในทุกสิ่ง เห็นไหมครับในข้อที่10ของพระธรรมโคโลสีบทที่1พูดอย่างนี้เพื่อพวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการและข้อความต่อมาคือขอคือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่าง ก็แปลความว่านี่เป็นคำอธิษฐานอีกคำหนึ่งที่จะช่วยให้เราเติบโต คริสเตียนที่เติบโตนอกจากจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าทุกเรื่องแล้วยังจะทำให้ชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเกิดผลในการดีทุกเรื่องพี่น้องที่รักครับตอนนี้ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับผมรายละเอียดเกี่ยวกับการเกิดผลตามที่ปรากฏในพระคัมภีร์นะครับผมขอให้เราเห็นใหญ่ๆ3ประการ ประการที่1คือเป็นผลจากการทำความดีกับคนที่อยู่รอบข้างเราในชุมชนไม่ว่าจะเป็นคนเดียวหรือต่อหนึ่งชุมชนทั้งที่เป็นส่วนตัวและส่วนรวมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว ในพระธรรมเอเฟซัสนะครับบทที่2ข้อที่10ได้พูดชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอเฟซัสบทที่2ข้อที่10นะครับผมขออนุญาตอ่านให้ท่านฟังว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ถูกสร้างใหม่หรือเกิดใหม่โดยพระคริสต์เราเกิดใหม่ชีวิตคริสเตียนต้องทำความดีกับคนรอบข้างให้ทำการดีนะฮะขอพระเจ้าช่วยเราให้เข้าใจอย่างนี้เลยนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ รู้ไหมว่าพระเยซูเปรียบเทียบเราว่าเรา เป็นเหมือนความสว่างของโลกในมุมนั้นเคยสังเกตไหมว่ามันหมายถึงอะไรมาดูรายละเอียดกันอีกนิดหนึ่งนะครับ มัทธิวบทที่5ข้อที่14จนถึงข้อที่16เรามาดูแล้วก็มาปรับความเข้าใจอันนี้ใหม่นะครับแล้วขอพระเจ้าช่วยเรานะครับถ้าไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ต้องปรับละเพราะพระคัมภีร์เป็นอย่างนี้ มัทธิวบทที่5ข้อ14ถึงข้อที่16พระคัมภีร์ว่า พระเยซูสอนเลยนะท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นแล้วดูข้อ16ครับ ทำนองเดียวกัน พวกท่านนั่นก็ข้อเปรียบเทียบ14 15ข้อเปรียบเทียบเกี่ยวกับความสว่างตะเกียงกับคนที่อยู่รอบข้างนะครับพอเสร็จแล้ว16สรุปว่าทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างคือเราที่เป็นสาวกพระเยซูแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นอะไรครับความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เขาแปลความว่าคำว่าส่องสว่างหมายถึงทำความดีกับคนรอบข้างแล้วเมื่อเขาได้เห็นความดีที่เราทำเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาในสวรรค์นี่ไงครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้การดีทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านชีวิตของเราคริสเตียนครับเราขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรานะครับคนไทยเรามีคำคำหนึ่งคือคำว่าทำบุญแทนคำว่าทำดี เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะมาขอให้เราทำความดีเช่นมาเรี่ยไรทรัพย์สำหรับที่จะซื้อโลงศพให้กับ คนเสียชีวิตที่ไม่มีญาติมาบริจาคทรัพย์เพื่อที่จะไปทำความดีนะครับแต่เขาใช้กับภาษาแบบพื้นเมืองไทยวัฒนธรรมไทยมาทำบุญแล้วเราไม่ยอมทำเราบอกโอ้เราคริสเตียนไม่ทำบุญแล้วครับขอบคุณครับแล้วเราก็ไม่ทำเลยแต่เรารู้ใช่ไหมว่าความหมายของเขาหมายถึงการทำความดีแล้วเราไปปฏิเสธทำไมแล้วยังแถมไปบอกว่าเราเป็นคริสเตียนไม่ทำบุญแล้วรู้ไหมพอเขาจากไปบอกไอ้พวกคริสเตียนมันเป็นมันมานับถือศาสนาภาษาอะไรกันไม่ทำความดี เขาจะเข้าใจเราผิด ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราคำอธิษฐานนี้ในข้อ10ของโคโลสีบทที่1บอกว่าเพื่อให้เราเกิดผลในการดีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นขอให้เราส่องสว่างครับ และทำความดี นะครับเกิดผลในการดีทุกอย่าง นั้นขอให้เราเรียนรู้จริงๆว่าในการที่เราจะเกิดผล1ทำความดี ประการที่2เราต้องเกิดผลในด้านการนำวิญญาณ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราทั้งหลายออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราเราต้องนำสาวกนำวิญญาณนำคนมาเชื่อพระเจ้าตามพระมหาบัญชาและมันจะเกิดขึ้นได้มันจะเกิดผลได้ไหมจะพบความสำเร็จได้ได้ครับเพราะพระคัมภีร์ในกิจการบทที่1ข้อ8พูดว่าพระองค์จะให้เราประสบความสำเร็จโดยผ่านทางฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะกิจการบทที่1ข้อ8ชัดเจนบอกว่าแต่ท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกแปลความว่าถ้าคุณออกไปโดยไม่รับฤทธิเดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็ยังเป็นพยานฝ่ายพระเยซูได้ ในกรุงเยรูซาเล็มสมาเรียยูเดียสุดปลายแผ่นดินโลก ได้แต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพระเยซูจึงบอกว่าให้คอย แล้วก็รับฤทธิ์เดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และคุณจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มคุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดผลในกรุงเยรูซาเล็มยูเดียก็จะเกิดผลที่ยูเดียสมาเรียก็เกิดผลที่สมาเรียไปที่มุมไหนของโลกก็จะเกิดผลนี่ไงครับนี่คือเรื่องราวของฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับเราทั้งหลายที่แท้จริงนะครับพระองค์ประทานฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราจะเกิดผลฝ่ายจิตวิญญาณในการเป็นพยาน นี่คือประการที่สองและประการที่สามเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งปรากฏรายละเอียดอยู่ในกาลาเทียบทที่5ข้อ22และ23ชีวิตของเราจะต้องเกิดผลในการดีทุกอย่างนะครับทุกเรื่องทั้งการดีในการทำความดีเกิดผลในเรื่องของการนำวิญญาณในการสร้างสาวกและเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรักความปลาบปลื้มใจความอดกลั้นใจความดีความปราณีความสุภาพอ่อนน้อมเรื่องทั้งหมดนี้ เราต้องเกิดผลพร้อมกัน ดังนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตนี่คือเนื้อหาสาระของคำอธิษฐานของเรา อย่าลืมนะครับวันนี้มีสองประการที่เราจะต้องรับผิดชอบคือเพื่อเราจะทำตามน้ำพระทัยที่เรารู้และชีวิตของเราประจำวันต้องเกิดผล ขอพระเจ้าอวยพรครับ